นวนิยายเรื่อง ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดย คำพูน บุญทวี ตอนที่ 7 เดชดอกบัวของพญานาค 7.1 อรุณเบิกฟ้าอีกวาระหนึ่ง ลำธารสายนี้ไหลลงมาจากป่าด้านขวามือ ผ่านทุ่งหญ้าไปถึงชายป่าทิศใต้ที่มองไปเห็นอยู่ลิบลิ่ว ทั้งสามเดินไปถึงมีนกเป็ดน้ำฝูงหนึ่งบินจ้าละวัน มันบ่ายหน้าไปทางทิศใต้ของลำธาร ภูพูดว่า ชายป่าริมทุ่งทางโน้นคงมีหนองน้ำสักหนองหนึ่ง เพราะนกเป็ดน้ำมักเล่นน้ำอยู่ตอนเช้าก่อนบินกลับรัง ชวนกันทำพิธีขออนุญาตเจ้าของลำธาร แล้วเอาบั้งทิงใส่น้ำจนเต็ม จึงลงอาบน้ำทั้งสวมเสื้อผ้าอยู่ ทุกคนถอดออกซักขยี้คราบสกปรกอย่างขมีขมัน จึงเอาขึ้นไปกองไว้บนฝั่ง ส่วนชุดผลัดเปลี่ยนทุกคนมีอยู่ในย่ามสะพายคนละชุด กะว่าผึ่งลมไว้หรือแดดออกตอนเช้าพรุ่งนี้ก็คงแห้ง โดยเฉพาะภูมีผ้าขาวม้าอีกผืนหนึ่ง ซึ่งนางจำปีมอบให้ กินข้าวอิ่มแสงฟ้าเกิดท้องเสียท้องเดินอีก ในที่สุดจึงจำใจนอนบนห้างอีกคืนหนึ่ง ขึ้นไปนั่งแหวกช่องฝากั้น เพื่อมองลงข้างล่างได้ถนัด แล้วคุยกันตามประสาคนพลัดถิ่น ดวงตะวันลับฟ้าไปแล้ว ถิ่นแถวนั้นก็ถูกความมืดกางปีกมาโอบกอด นกกดตาแดงร้องอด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 พุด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 เมื่อครู่เงียบหายเหมือนมันรู้ว่าต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของฝูงจักจั่นขับร้องกล่อมป่าโดยไม่มีใครจ้าง หินลงไปสุมไฟให้ลุกโชนแล้วรีบขึ้นไปถามแสงฟ้าว่า ท้องเดินจ๊อกๆเมื่อครู่จะปวดท้องอีกหรือ แสงฟ้าตอบว่า กินอิ่มอร่อยและกินจุ ท้องร้องเป็นธรรมดา แต่คืนนี้ขออนุญาตผายลมบ้างนะ <laughs> หินก็บอกว่า ตามสบายเถิด หมอยาบ้านก็เคยสอนว่า ผู้ใดไม่ผายลมมักเป็นโรคเกี่ยวกับไส้พุง มักเป็นคนความคิดอ่าน บู้ทึบโง่ อย่างน้อยคนต้องผายลม 50 ครั้งต่อวัน ย่ามสะพายของทุกคนคือหมอนหนุน แสงฟ้านอนพังพาบ มองลอดช่องไปทางทิศเหนือ ส่วนอีกสองคนนอนพังพาบชิดกัน มองลงไปยังกองไฟข้างล่าง คุยกันเสียงเบาแผ่วแทบเป็นเสียงกระซิบ นานเท่าใดหารู้ไม่ มองไปทางแสงฟ้านอนขดมือซุกวางขากรนชอดชอดชอด จึงรู้ว่าหลับสนิท นอนท่าพังพาบนานก็เปลี่ยนอิริยาบถเป็นท่านอนหงายและตะแคงบ้าง สลับกันเรื่อยๆ หมดเรื่องราวคุยกันจึงหยุด พระจันทร์คืนข้างแรมเริ่มทอแสงลอดแมกไม้มารำไร ลมพัดเอื่อยมาเบาๆ หินพึมพำว่า เราขอหลับก่อนนะเพื่อน แล้วเงียบส่วนภูนอนมือก่ายหน้าผาก คิดเรื่อยเปื่อย ครู่หนึ่งจึงพูดอยู่ในใจว่า อีกไม่นานจะถึงวันแรม15 ค่ำ เราต้องทำพิธีบูชาครูให้มีดหมอ เหมือนเคยปฏิบัติ ขอให้พระธุดงค์มาเข้าฝันบอกทางเดินอีกเถิด หากท่านผู้รู้ว่าพ่อข้าน้อยอยู่หนใด กรุณาบอกให้รู้ หรือดลใจให้พ่อมาพบที่นี่ จะเป็นบุญคุณของข้าน้อยหลายๆเด้อ มีเสียงกรอบแกรบข้างล่างดังขึ้น จึงพลิกตัวเป็นท่าพังพาบ เปิดเปลือกตาให้กว้าง มองลงไปทางกองไฟ เสือโคร่งตัวหนึ่ง นั่งอยู่ห่างกองไฟสัก3 วาแล้วสิ มีลายพาดกลอนสีดำสลับเหลือง ถูกแสงจันทร์เป็นประกายระยิบระยับ หน้าขนพองสยองหัวยิ่งนัก อยากจะสะกิดให้หินลุกขึ้นดูก็ไม่มีประโยชน์ ยิ่งให้แสงฟ้าตื่นขึ้นมาเห็นอาจกลัวจนลืมตัว กระโดดลงไปให้โคร่งขบหัวยิ่งไปกันใหญ่ ครู่ต่อมาไอ้โคร่งก็เดินหนีงุดงุดงุดภูพูดในใจว่า ไปหากินที่อื่นเสียเถิด ส่วนพวกเราสามคนนี้หากินยามกลางวัน จึงขอนอนกลางคืนให้หลับสนิทบ้างเถิด ไอ้โคร่งเจ้าป่าไปแล้ว ก็มีเม่นอีกตัวหนึ่งเดินสูดกลิ่นรอบกองไฟแล้วยืนดูแสงไฟ แผงคอชันตั้งฉากกับขนแข็ง ปานเสียบด้วยมีด ด้วยเข็มของเม่นเป็นอาวุธป้องกันตัว ถ้ามีศัตรูจะทำร้ายมันจะสลัดขนออกทิ่มแทงอย่างรวดเร็ว เสือก็ยังกลัวไม่กล้าวอแวกับเม่น เพราะมันเคยเห็นฤทธิเดชมาแต่ปู่ย่าตายายทวดของเสือ ฟันของเม่นกัดแทะกระดูกสัตว์ตายทุกชนิดกินเป็นอาหาร แม้งาช้างที่ว่าแข็งที่สุดมันยังแทะกินได้ หัวมันหัวเผือกและหน่อไม้มันก็ชอบกิน มักนอนในถ้ำหรือในโพรงดินตอนกลางวัน ถึงยามค่ำมันจึงจะออกหากิน เม่นตัวนี้โตเท่าหมาตอน ถึงหางมันจะสั้นก็สามารถสลัดขนหางทิ่มแทงศัตรูได้ เม่นหนีไปแล้วก็มีฝูงค้างคาวแม่ไก่บินอยู่ตามต้นมะละกอ ค้างคาวเลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนคนและลิงค่าง เวลาแม่ลูกอ่อนหากินจะมีลูกน้อยเกาะติดหน้าอก ตัวใดอ่อนแอก็หลุดลงดินเป็นเหยื่อของมดของแมลง ภูนึกสงสารมันอยู่อย่างหนึ่ง คือชอบนอนเอาหัวห้อยลง ราวกับว่ามันถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาป ภูเคยเห็นบางพันธุ์หน้าแหลมกว่าหนูผี มีปากแหลมยาวดูดกินน้ำหวานในเกสรดอกไม้ป่า ขี้ของมันเป็นปุ๋ยวิเศษนัก ชาวไร่มักเอาไปบำรุงต้นไม้และข้าวกล้า นอกจากนั้นนักเลงปืนไฟหรือปืนแก๊ปยังเอาขี้ของมันไปทำเป็นดินปืนได้อีก และทำเป็นดินปืนใส่กระบอกบั้งไฟจุดลอยลิ่วขึ้นไปบนฟ้ายามมีบุญบั้งไฟ ทั้งคนทั้งสัตว์ทุกชนิดไม่อยากมองหน้าค้างคาวสักหน่อย เพราะใบหน้ามันน่าเกลียดเหมือนกับนกเค้าแมว มันจึงออกหากินเฉพาะตอนกลางคืน เสียงค้างคาวแม่ไก่เงียบหายไป มันคงวิ่งหมีพีมัน มันคงอิ่มหมีพีมันแล้วไปนอนห้อยหัวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง หรือไม่ก็คงไปห้อยหัวอยู่บนยอดตาลโตนดในป่าในทุ่งอย่างมีความสุข ภูตื่นขึ้นเยี่ยวใส่กระบอกยามตี 5ปลุกแสงฟ้าและหินให้ตาม ก็บอกว่าไปปวด แสงฟ้าครางฮือฮือ แล้วบอกว่า ขอนอนไปถึงฟ้าแจ้งเถอะ ไม่รู้เป็นอะไร จึงง่วงนอนนัก ภูอยากถามว่ามีอาการแทรกซ้อนอันใดอีก ก็ปล่อยให้หลับต่อ มีแต่หินนั่งถอนใจฟังเสียงฝูงอีกาลอยมากับสายลมเบาๆ ภูอยากเล่าความฝันให้หินฟัง ก็คิดได้ว่าค่อยเล่าเมื่อแสงฟ้าตื่น เพราะความฝันมันน่าสะพรึงกลัวมหัศจรรย์เหลือหลาย ได้แต่เล่าเรื่องเห็นเสือโคร่งใหญ่นั่งดูกองไฟให้ฟัง หินเล่าความฝันให้ฟังว่า มีหมูป่าเขี้ยวยาวตัวหนึ่งไล่กัด พอกระโดดลงไปในน้ำหมูจึงวิ่งกลับ คงเป็นเพราะมีก้อนเหล็กไหลพ่อใหญ่งู หรือพระธุดงค์มาคุ้มครองก็หารู้ไม่ ส่วนแสงฟ้าจะฝันอย่างไรบ้างค่อยถามมันตอนลุกตื่น ตีนฟ้าเบื้องตะวันออกเปิดขึ้นแล้ว เสียงอีกาบนหัวเงียบหาย มีแต่เสียงนกกระจิบและนกกระจาบร้องมาจากลำธารสลับเสียงนกเอี้ยงดังมาเจื้อยแจ้ว นกกระสายักษ์คอยาวตัวหนึ่งบินอ้าวจากท้องทุ่งมาเกาะอยู่บนยอดไม้ใกล้ห้าง เสียงกระพือปีกของมันลงเกาะกิ่งไม้น่ากลัวนัก หินจับธนูเตรียมยิง ภูพูดขึ้นว่า ฟังเสียงมันร้องสักเพลงก่อนเถอะ หินเถียงว่า มันร้องไม่เพราะดอก นอกจากเอิกอักอักเหมือนคนอาเจียนเมาเหล้านะ หินพูดจนนกกระสาหูไวบินไปเสียฉิบ จับตัวแสงฟ้าเขย่าปลุกให้ตื่น ลุกขึ้นนั่งอู้อี้ขยี้ตา บอกว่ายังง่วงนอนไม่หาย เหมือนอดนอนมาหลายคืน จึงผลัดกันถามว่า ก่อนขึ้นมานอนเยี่ยวรดจอมปลวก หรือทำอะไรผิดปกติ แสงฟ้าก็บอกว่าไม่ ถามว่าตอนกินข้าวเย็นมีสิ่งใดปะปนอยู่ในข้าวหลามหรือไม่ ก็บอกอีกว่าไม่ หินคาดคั้นว่า ถ้าอย่างนั้นต้องจับกุ้งหรือปลาซิวในลำธารกินดิบๆ พลันนั้นทั้งสองก็เลิกคิ้วสูง เพราะแสงฟ้าสารภาพว่า มองไปเห็นฝักบัวฝักหนึ่งอยู่ริมลำธารตอนใต้จึงแอบเด็ดกิน เดาไว้ก่อนว่าเป็นฝักบัวมีเจ้าของ หินให้ความเห็น เป็นไปได้ ฝักบัวกลางป่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดเก็บมากินต้องขอเจ้าของก่อน ภูบอกแล้วถอนใจใหญ่ แสงฟ้าก้มหน้าต่ำทำปากขมุบขมิบ ภูจึงพูดขึ้นว่า ถ้ายังไม่มีแรงก็นอนต่อ จะขึ้นมาปลุกหลังจากข้าวหลามสุก แสงฟ้าพยักหน้า ภูกับหินจึงลงจากห้างไปหาปล้องไม้ไผ่มาหลามข้าว กรอกข้าวแห้งกับน้ำใส่กระบอก แล้วชวนกันลงไปลำธารงมหอยโข่งและปลาซิวได้มาสองกำมือ จึงวางลงใบตองใส่เกลือนิดๆ ใช้มือซาวแล้วหยิบหย่อนลงในกระบอก พอครบทั้งสามกระบอก ไฟในกองก็ลุกโชนขึ้น นั่งกอดเข่าปรึกษากันใกล้กองไฟ พลางแลซ้ายแลขวาด้วยใจห่อเหี่ยว เพราะไม่รู้ว่ามียารากไม้พันธุ์ไหนบ้างแก้เมาพิษ พืชมีพิษ จะให้แสงฟ้ากินมะขามป้อมก็กลัวท้องเสียโรคเก่าจะกำเริบ ภูพูดขึ้นตอนหนึ่งว่า เคยเห็นคนเมาเห็ดพิษ ชาวบ้านป่าขุดหลุมลึกเทียมอก ให้คนป่วยลงไปยืนในหลุมใช้ดินกลบรอบตัว เพื่อให้ดินดูดซับพิษเห็ดออกจากร่างกาย จะลองให้แสงฟ้าทำดูอาจหายก็ได้นะ หินว่าไม่หายดอก เมาแบบเนี้ยไม่ใช่เมาเห็ดพิษหรือใบไม้ คนเมาอย่างว่าต้องอาเจียนเหมือนคนเมาเหล้าหนัก เมื่อจนปัญญาภูจึงเด็ดดอกไม้มากำหนึ่ง ไหว้วอนเทพาอารักษ์ให้แสงฟ้าหายจากอาการ เวลาล่วงเลยมาสักชั่วยาม ข้าวหลามสุกได้ที่เอาออกจากกองไฟ หินขึ้นไปปลุกแสงฟ้า แต่แสงฟ้าก็ยังสลึมสลืออยู่ จึงให้ขี่เอวกอดคอลงมาอย่างทุลักทุเล หินเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตามตัวให้ทั่ว แล้วลงมือกินข้าวเช้ากันเสียงจุบจับจุบจับจุบจับ แสงฟ้ากินได้เหมือนเดิม แต่พออิ่มไม่นานก็มีอาการง่วงนอนอีก เสียงกิ้งก่ายักษ์ดังมาแต่ไกล แสงฟ้าได้ยินก็พูดขึ้นว่า ช่วยพาขึ้นไปนอนบนห้างอีกเถอะ ดูซิจะนอนไปได้สักกี่วัน ถ้าไม่หายก็จับโยนลงมาให้กิ้งก่ากัดหัวมันเสีย คนลูกบ่มีพ่อมีแม่อย่างเราอยู่ไปลำบากเพื่อนเปล่าๆหินพูดขึ้นว่า เราสาบานเป็นเสี่ยวกันแล้วเซ่ทำอย่างว่าบ่ได้ดอก แล้วหินก็ให้แสงฟ้าขี่เอวกอดคอขึ้นไปบนห้างอีก ส่วนภูยืนป้องมือไปทางเสียงร้องของกิ้งก่าก้องมาจากทุ่งติดชายป่าด้านทิศตะวันตก เมื่อไม่มีเสียงดังขึ้นอีกจึงนั่งลงกอดเข่ามองเหม่อ หินลงจากห้างบอกว่าแสงฟ้าหลับแล้ว ภูจึงเล่าความฝันเมื่อคืนให้ฟังว่า งูตัวใหญ่ตัวหนึ่งมีหงอนสีแดงจะไล่กัดแสงฟ้าขณะอาบน้ำในลำธาร แสงฟ้าวิ่งหนีมันก็เลื้อยตามจนคาบกลางตัวไว้ ภูกลัวสุดขีดจึงวิ่งหนีขึ้นไปชายป่า เกิดสะดุดตอไม้ล้มลงจึงตื่นขึ้นพอดี ฝันแบบนี้แสง ว่า จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ อยากเล่าให้มันฟังก็กลัวมันเสียกำลังใจ แลว่าเกิดมายังไม่เคยเห็นงูตัวใหญ่มีหงอนแบบนี้ เกล็ดของมันใหญ่กว่าเกล็ดงูที่เคยเห็นหลายเท่านัก หินบอกว่า รูปร่างลักษณะแบบว่าเคยได้ยินแต่คนเล่า เรียกว่าพญานาค เป็นงูชั้นสูง สูงกว่างูทุกชนิด มันอยู่เมืองบาดาลใต้โลกลงไป พญานาคเคยเป็นเทวดา พระอินทร์ส่งลงมาจากเมืองสวรรค์มาอยู่เมืองบาดาล บำเพ็ญศีลอยู่หลายหมื่นปี พระอินทร์ก็ยังไม่อนุญาตให้กลับขึ้นไป เนื่องจากว่าพญานาคมีนิสัยเกเร สามารถดลบันดาลให้โลกมนุษย์เป็นไปต่างๆนานา เช่น ทำให้ฝนแล้งติดต่อกันหลายปี สามารถทำให้แม่น้ำเหือดแห้งจนไม่มีน้ำขังอยู่ มันสามารถแปลงกายเป็นสัตว์และมนุษย์ได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้ยังมีนิสัยเป็นอันธพาล เพราะเห็นว่าตัวเองมีฤทธิ์เดช เล่ากันอีกว่าในลำแม่น้ำโขงมีพญานาคอยู่หลายตัว มีคนเห็นมันช่วงออกพรรษาทุกปี ตัวมันใหญ่เท่าต้นตาลโตนด ชูคอขึ้นบนผิวน้ำพ่นน้ำปานห่าฝน เสียงนาคอยู่ในน้ำโขงนี้ พ่อเคยเล่าให้ฟังว่าพ่อ ว่าจะชวน ไปดู พ่อก็จากไปเสียก่อน ภูถามว่า หรือว่าฝักบัวที่แสงฟ้ากิน เมื่อวานนี้พญานาค มาปลูกไว้ หินตอบว่า คงไม่ใช่ ถ้าเป็นของพญานาคจริง มันทำให้แสงฟ้าตายตั้งแต่กลางคืนแล้ว ดวงตะวันลอยขึ้นจวนจะตรงหัวก็ไม่ได้ยินเสียงแสงฟ้าร้องเรียกลงมา ภูขึ้นไปปลุกถามว่าหิวข้าวหรือยัง อยากอาบน้ำให้เย็นใจหรือไม่ มีคำตอบว่า ขอนอนต่อไปเถอะ แล้วภูจึงกลับลงมาด้วยใบหน้าบึ้งตึง หินส่ายหัวพึมพำว่า คิดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้ว พ่อมันเป็นคนทำแคนขายและเป่าแคนให้คนฟัง ไม่น่าจะมีกรรมตกมาถึงลูกป่านนี้ ภูพูดว่า ต้องนอนที่นี่อีกสักคืนแล้ว หากมันไม่ดีขึ้นอาจจะอยู่หลายวัน ภูพูดเท่านั้นก็เดินมือไขว้หลังตามชายป่า ปานหัวสมองจะระเบิด อยากจะพากลับไปฝากไว้กับพ่อใหญ่งู ก็ไม่แน่ใจว่าจะเดินทางไปกี่วัน เหลือบไปเห็นใจไข่จักจั่นติดอยู่เปลือกไม้เป็นกลุ่มก้อน จึงจะใส่ใบตอง มาให้หินหมกไฟใส่เกลือไว้กินกับข้าว ย่องเข้าป่าเก็บมะละกอกับกล้วยสุกมากินพลางปรึกษากันอีก ปรึกษากันก็เหมือนมีม่านมาบังตาเสียหมด เสียงนกร้องก็ไม่ชวนฟังสักหน่อย ภูให้หินไปยิงนกมาย่างไฟกิน หินก็บอกว่า ตอนนี้อย่าเพิ่งทำบาป ให้แสงฟ้าหายก่อน ภูถามอีกว่า เศษผ้าจีวรของแสงฟ้ายังอยู่หรือเปล่า หินก็บอกว่ายังอยู่ย่าม สะพายของมันนั่นแหละ